มาครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่แปลงอ้อย ของ เกษตรสมชายนะครับหรือพี่ชายของเรานี่เอง แปลงนี้นะครับใช้รถตัดอ้อยนะครับ เราอยู่กับ CASE IH นะครับ A7000 นี่นะครับ โอ้ปีนี้ เกษตรสมชายนะครับ ใช้รถตัดอ้อยเลยนะครับ เนื่องด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ จำเป็นที่จะต้อง ใช้รถตัดอ้อยนะครับ CASE IH นะครับ A7000 แปลงนี้อ้อยสวยนะครับ แปลงนี้อ้อยสวยงามเลยนะครับ สำหรับเกษตรสมชายนะครับหรือพี่ชายของเรานี่เอง ปีนี้ก็ น่าจะตัดไม่ทันนะครับก็เลยต้องใช้รถตัดอ้อยนะครับมาช่วย เพราะว่า ทางโรงงานก็ เหมือนกับว่าให้ งดเผาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าตัดสดนี่คนงานก็จะตัดช้านะครับ ก็เลย เหลือไม่กี่แปลงนะครับของพี่ชาย ก็เลยต้องใช้รถตัดนะครับ CASE IH A7000 คันนี้เลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาอยู่กับ CASE IH นะครับ A7000 แปลงอ้อยเกษตรสมชายนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ